เชิญครับอาจารย์
ก็เดี๋ยว ก่อนอื่นก็ คำสั่งก็บอกว่าให้เปลี่ยนผ้าดิสเบรกใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะไปถอดสายน้ำมันเบรกออก อ่ะลองดู ทำท่าเฉยๆนะ
อาจารย์ใช้ใช้กล้องนู้นถ่ายนะครับ
อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวท่อท่อส่งน้ำมันอา
เดี๋ยวให้อาจารย์เขาถ่ายเดี๋ยวหามุมเดี๋ยวอาจารย์ก็หามุมถ่าย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองเปลี่ยนตัวก็ได้นะ ก็ไม่ถูก มือมืออันนี้อ่า
เราต้องถอดเอานั้นออกไหม
ถอดได้
ไม่ต้องถอดไอ้เบรกมาใส่สับไหม
แล้วก็มีอีกท่าหนึ่ง ก็คือ ดึงดึงผ้าเบรกออกมาโดยโดยไม่เอาไอ้โบสองตัวนี้ออก เออแล้วก็ทำท่าพยายามดึงแต่ว่าถอดไปตัวสลักก่อน เอาตัวตีเบอร์แปดมาถอดสลัก คือคือมันออกได้แต่มันยากมาก ก็มีคนทำอยู่นะเมื่อกี้
อันนี้ถอดน็อตตัวนั้นตัวเดียว
ใช่ครับ
แล้วก็น็อตสองตัวนี้ไม่ถอด
ไม่ถอด
แต่จะจะพยายามจะเอาออก
เอาออกมาได้ตัวเดียวอีกตัวเดียวเอาไม่ออก
อ่าโอเค
เดี๋ยวลองพยายามพยายาม
อ่าลองดิ
อ่ะคาคา คาคาไว้ก็เอาเอาเสียบเข้าไป แบบเอา คือสุดท้ายมันก็ต้องถอดทั้งหมด
โอเคเอาแค่นั้นก็เห็นแล้ว
เออ
อาจารย์ถ่ายนะผม เอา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 เสียบเอามือมือบังไว้เอามือมือโอเค
ไอไอตัวนั้นไม่ต้องก็ได้เออ
เอาเอามือหลบไป
นั่นแหละแค่นี้ก็เห็น นิ้วนิ้วโป้งข้างนี้เอาออกมา อ่าได้อยู่
โอเคแล้ว แล้วเวลาใส่อะตอนเขาใส่กลับ
มันยังไงสุดท้ายมันก็ต้องถอด
ใส่ไม่ได้
อ๋อโอเคอ๋อคือท่านี้ เขาถอดผ้าเบรกตามคำสั่งจริงแต่เขาไม่ได้ถอดไอ้ชุดนั้นออกมันก็เลยออกเหมือนกันแต่ว่าเราใส่มันใส่ไม่ได้
ครับ
ก็จำเป็นต้องถอดเหมือนกัน
แล้วทีนี้เดี๋ยว เราถอดโบลต์สองตัวนี้ออกแล้วก็ทำท่าทำท่าจะถอดไอ้สลักเนี่ย คือตอนแรกเนี่ยเขาไม่คลายไอ้สลักก่อน ใช่ไหมครับ